สวัสดีค่ะ พบกับรจนาครัวคนเดินป่าค่ะ วันนี้รจนากับพี่นายเตรียมตัวจะไป ไปไหนนะ ไปทำไปทำห้างอยู่ในสวนหนองมะกอกนะคะ แล้วทีนี้ขาเข้าไปอ่ะท้องฟ้ามันยังโปร่งอยู่เลย <laughs> คือมันไม่มีเค้าโครงว่าฝนจะตกเลยค่ะ แล้วพอเข้าไปได้สักประมาณยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ ฝนก็ตกตกแรงมากรจนากับพี่นายก็เลยต้องได้ขับออกกลับมาคืนนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ทริปล่ม <laughs> อุตส่าห์ว่าจะไปขัดห้างต่อให้เสร็จนะคะ ห้างต้นข่อยดูรจนาอุตส่าห์เตรียมนี่ตะกร้าตะกร้ากับข้าวค่ะ เอาข้าวทำกับข้าวแล้วก็ห่อข้าวไปกินข้างในนะคะ ตกแรงมากเลยค่ะ น่าจะตกถึง ถึงกระท่อมโคกหนองนาอยู่ โชเฟอร์
สวัสดีครับ
<laughs> น้ำท่วมทางเลยค่ะออกมา มันไม่มีเขาว่าจะตก เพราะว่าเราก็ดูกรมอุตุมันก็ตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เหมือนทุกครั้งที่ดูอะเนาะ บางครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็ไม่ตกก็มี เจ็ดสิบ ยังไม่ตกก็มีเลยค่ะ แต่วันนี้ดูแรงมากเลย เดี๋ยวไปดูทางเข้าว่า ไม่รู้จะเข้ากันได้หรือเปล่านี่ เดี๋ยวไปดูทางเข้าโคกหนองนากันค่ะว่าจะเข้าได้ไหม หน้าทางจะลื่นค่ะ รจนาก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ เตรียมตัวเตรียมจะไปนอนค้างที่ห้างต้นข่อยเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็สัมภาระอยู่หลังรถเต็มเลยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็มืดฟ้ามัวดินมากเลยเห็นไหมคะ จะเห็นข้างๆรถเนี่ยมันขาวไปหมดเลย บรรยากาศดีเดี๋ยวรจนาจะให้ดูทุ่งนาข้างทางนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงกระท่อมรจนาแล้ว ทางแฉะมาก เออดูลุ้นลุ้นลุ้นละลุ้นลุ้นกัน <laughs> ได้บ่ได้บ่หลายคนบอกว่าให้เอาหินมาโรยนะคะ ก็อยากเอามาโรยอยู่ค่ะ แต่ว่ารองบแป๊บนึง <laughs> ดินดำหินกรวดหินดำ ราคาค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะคะ เทยาวเข้ามาถึงข้างในนี่ก็น่าจะหมดหลาย หลายตังค์อยู่เหมือนกัน โอ้ ถึงแล้วแล้วแล้วเราก็เข้ามาได้แบบลื่นๆ <laughs> ลื่นลื่นลื่นอ่ะ มาถึงขนาดนี้ละ โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้รจนากับพี่นายก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ว้าวค่ะ <laughs> เตรียมตัวไปเต็มที่มากเลยค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้รจนากับพี่นายก็จะไปใหม่ค่ะ <laughs> วันนี้ก็พักผ่อนไปค่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะตกแรงอยู่ เพราะว่าน้ำท่วมเลยค่ะ ท่วมในนาข้าวด้วยนะคะ บรรยากาศที่โคกหนองนาก็หลังจากที่ไม่ได้ตกมาประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วค่ะ ไม่ได้ตกนานแล้วเนาะ เป็นอาทิตย์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟ้าครึ้มๆ แล้วก็ตกปล่อยๆนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้รจนาแล้วก็พี่นายก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้รจนาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ